นี่ละแม่
ทางนี้มีหอนอเนาะ
ครับทึ่งนอทึ่งหน่วย
เทิงนอเทิงหน่วยเราบอกโอ้
ปลูกนอได้กินหน่วย
ยแม่นอยู่
มานะปลูกนอกินหน่วยไล่ไป
คันถ้าปลูกนอได้กินหน่วยแน่นอน
แม่นี่ 30 บาทเท่านั้นนี่มากินนี่ตัวนี้นี่30 บาทหวีใหญ่เนี่ยมาเอา
เรามีมาขายเด้อครับเป็นนอ
นี่เลยมันสีบ่งามกล้วยฝนทำค่อยคุ้มบ่ได้มันก็เลย ออกสีบ่งาม
นอนี่สายพันธุ์ใดสายพันธุ์นี่บ่
สายพันธุ์หอมทองครับ
หอมทองหมอนทอง หอมทองบ่แม่นทุเรียน
หอมทอง
<laughs> กล้วยหอมทอง
แม่นตัวเลี้ยง กล้วยหอมทอง
หอม มันจะมีหอมทองหอมเขียวนำเนาะ
แม่นหอมเขียวมีครับ หอมเขียวนั่นชอบหวีเขี้ยใหญ่แต่มันเวลามันสุกแล้วมัน
เอามาสิบ่ได้ดอก
เปียก มันกรอบเปียกมันอ่อนหลายเปาะ
ข้อหักบับ
หักคอโลดแต่มันก็หวานคือกันดิ หวานดีคือกัน
หวานดี
มันคนละรสชาติได้พอ
นี่ครับ
แม่นครับคนละ
กล้วยหอม
อ่ะตอนนี้ผมก็ได้เดินทางไปตลาดนัด บ้านโนนกรุงครับบ้านโนนกรุงผ้าเบิงภาพบรรยากาศ เขาดอครับ เบิงเขาดอเขาดอเพิ่นถอกแล้วไก่ครับ เบิงไก่ ไก่มากินเขา นี่ครับ นี่ครับหัวลมก็ เริ่มจะออกครับ ฝนก็เริ่มเศร้าตก ไก่กินเขาดอ <laughs> นะครับตอนกินข้าวดอป๊อกป๊อกป๊อกอยู่นะครับ นะครับเป็นภาพบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบบ้านๆเฮาครับ ระหว่างทางครับระหว่างทางผมถ่ายภาพให้เบิ่งครับนี่ครับเป็นเขา ข้าวนั่นเขา กำลังงามกำลังถอก เขาดอกก็กำลังกลมกำลังเป็นน้ำนมกลายเป็นน้ำนมในจักหน่อยครับ เอาเดินทางต่อครับเดินทางต่อเดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งภาพบรรยากาศ ปูย่างขามทาง นะครับ ปูก็เริ่มขามทางขามหยังไปแล้วครับ หัวลมเริ่มออกครับ หลังจากพายุเข้ามาหลายมื้อหลายเว้นครับ ฝนตก มื่นหูมื่นตาบ่ได้มื้อนี้ก็มีแดดแหน่จักเล็กจักน้อยครับ ภาพบรรยากาศริมทางข้างทางเก็บภาพบรรยากาศข้างทางให้เบิ่งครับ ในการเดินทางไปตลาดนัด ตลาดนัดบ้านโนนกรุง ว้าวกระปูเลยครับกระปูหลายเด้กระปูเริ่มข้ามทางสนั่นสะเนื่อง ปูเริ่มข้ามทาง บริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนา เป็นแหล่งปลูกข้าว ปลูกข้าวทำนา บริเวณนี้ก็จะเป็นโซนนาครับ ก็จะมีทั้งโซนนาโซนไฮ่เด้อครับ ที่เพิ่นเฮ็ดไฮ่มันสำปะหลัง แต่ว่าโซนนี้เป็นโซนนาครับ เป็นไร่เป็นนา มีทั้งไร่มีทั้งนา อ้าว ดอกไม้งามๆ สองข้างทาง ต้นยูคาก็เพราะต้นยูคา เอ้า มาฮอดมื้อนี้สวยๆ สวยๆ สายๆ พาย่างเบิ่งจักเล็กจักน้อย เออ พริก เออ มีทั้งพริกแดงพริกเขียว พริก เอา
มาเอาลูก
ย่างเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง
ซื้อแล้วเหรอ
เอียล่ะฮะ
ซื้อแล้วไม่ยัง ของอันแช่น้ำอ้อยสด
น้ำอ้อยสด
อันนี้สับปะรดแช่
น้ำอ้อยสด สับปะรดๆ
แซ่บๆ หวาน
แซ่บๆ หวานๆ เราอะ
หมากอันนี้ก็แซ่บๆ เนื้ออ่อนกินได้ ทำให้ได้ เอา
จักบาทละพริก
พริก 20 บาท
พริก 20 บาท
เอาจักถุงเลย
พริก 20 เดี๋ยวสิย่างมาเอา
จะสินำมาเอา
เดี๋ยวสิย่างมาเอา เอาวางไว้ เอาวางไว้
เออ อย่าถือไป อย่าสิให้อันบ้ากลับมาเถอะ คิดฮอด
มันถือยาก อ่ะ
อ่ะ กลับมาเอา โอเค สัตว์บาท
เดี๋ยวย่างเข้ามาเอาดอก
ที่ใดก็ได้เป็น 10 หมากฮูก็ 10 บาท
เออ
ของบ้านเฮา
บักถั่วก็ 10 บาท
10 บาท
เอา เอา
เอาใส่อยู่บ่
บ่
พอดีได้หน่อยเจ้าพอดี พอดีเขาว่าเขาสิตำพอดีเลยตำแล้วก็ได้พูดพนักงานส่ง
เฮ้ย ส้ม หวาน <laughs> จักส้มจักหวาน หวานแล้วอ่ะ จักบาทละนี่ หน่วยละ 20 หน่วยละ 20 หวานแล้วอ่ะ
ของแห้งที่ละครับ
โอ้ย พริก
ของแห้งนะ
<laughs> เดี๋ยวก็สิว่าฮ้อง ก็สิว่าฮ้อง <laughs> ขี้ยาง
พริก 20 บาท
พริก 20 บาทแล้วอ่ะ โอ้ย เรามีหอนนี่นะ
9 บาท
ดอกแค อ่ะ มื้อนี้ย่างมาฮอดสวย เดี๋ยวพาย่างเบิ่งตะลงตลาด ตลาดนัด เอ้ย เอียน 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 เอียนคักเลย เป็นเอียนเป็นปลา เป็นเอียนเป็นปลา หมกปลาซิว
ซื้อมาที่ละ
จักบาทละหั่น
20 บาท
20 บาท
ม้วนนี่ 10 บาท
ม้วนนี่ 10 บาท หมกอีหยังล่ะซุมนี่ อันนั้นหมกหยังอันนี้
หมกกบ ตัวนี้หมกปลา ตัวนั้นหมกไก่
เอาอันนี้ เอาฮองท้อง
เอาหลายปานใด เอาอย่างละ 10 เนาะ เอาสองอย่างแซ่บ
แม่น แม่น เอา 20 ลงทุน 20
ลงทุน 20 โลด
ฝากไว้ ฝากไว้ ฝากไว้เด้อ สิย่างมาเอา
จ้า จ้า
ฝากไว้ เดี๋ยวย่างมาเอาดอก หน่อไม้เหรอ มันเป็นหน่อไม้หยังล่ะนี่
10 บาท
หน่อไม้โจด
จ้า
หน่อไม้โจดเนาะ เอาหน่อไม้โจด
โอ้ย 2 บาทก็จักสิฝากเอาอยู่ บ่มีทันนี่จ้ะ
เป็นพริก เป็นพริกแห้งกระเทียมหอมคือเก่าคือเดิมแล้วหั่นล่ะ ปลาแดกปลาร้าในผัก
ใหม่ๆ สดๆ พริกป่น
อันนี้บ่ ใหม่ๆ สดๆ แล้วว่าพริกป่นเรา
โอ้ สดทุกวัน
เออ ใหม่สดทุกวัน 10 บาท โอ้ย
10 บาท
เราขาย 10 บาท เออ บ่ได้ตำยาก บ่ได้คั่วยาก คักๆ มื้อนี้มาสวย
มาสวยยังเลยก็ได้ มันตะพ้นสิตก
เออ ลูกค้าหนีจนเบิดล่ะ
กินเนื้อมันยูทูบบ่เนาะ
ฮะ
เลขลาวด้วยเลขแก้วเมียนยูทูบ
โอ้ย ถืกยามใดก็บ่ถืกดอก อย่าไปเว้าหัวลอตเตอรี่นั่น
คันบ่เซาก็เฮ็ดต่อไปอีกจักหน่อย ที่เฮาถืกแค่เทวดาสงสารเฮา เทวดาบ่สงสารเฮาก็สงสาร
เฮ็ด เฮ็ดอยู่ด้วยอยู่ดอก พอได้เขา พอได้ตั๋วเจ้าของ
หน้าเดือน 11 12 นี่กรมอุตุนิยม
ข้าวมันไก่ เป็นข้าวมันไก่ เป็นขนม เอา
โอ้ย พ่อตาย
แล้วก็มาคือเก่าแล้วครับ
เออ 77 อัน
ถั่ว
บักถั่วครับ เหลือมัดเดียว
ถั่วเหลือมัดเดียวแล้วอะ
ขายดี แต่นั่นเหลือสี่
ตัวนี้เหลือสี่ อันนี้จักบาทละนี่
อันนี้
20 บาท
หวีละ 20 บาท
ครับ ครับ หวีละ 20
เอาบักถั่วนี่ เอาบักถั่ว
ครับผม
ใส่พ่อใหญ่ใส่นำกัน
ใส่นำกันเอา
ทีนี้เอามัดหนึ่งคือกันบ่ครับ
เอามัดหนึ่ง ฝากไว้ซะก่อนเด้อล่ะเด้อ
ครับ ครับ
<laughs> อันเด้อเงินเด้อ
เอาปลาขาวไปปิ้งกับตำบักถั่วแน่นั่น
โอ้ย ปลาขาวมองแล้ววะ
ปิ้งอบ เกล็ดอบ
จักบาทละนี่
อันละ 40 ลูกหลาน
อันละ 40
ตำบักถั่วกันสิปิ้ง หัว 20 บาท
หัว 20 บาท
จ้า
เอาหัวนี่เอา
เอาหัวนั่น
เอาหัวไปให้เล็กน้อย อ่ะ ทอนเนาะ
เอาซอยบ่จักถ้วย
พอละครับ มันหลายอย่าง ซื้อยาวมาเรื่อยเด้อ
เป็นหยังดอก เป็นหยัง เป็นหยังดอก ซื้อซอยเท่านี้ก็ดีแล้ว
ฝากไว้เด้อ ฝากไว้เด้อ ย่างกลับมาเอาดอก
จ้า จ้า
แล้วออกกล้องนี่แฮงผู้งามเนาะ แล้วออกกล้องนี่แฮงผู้งาม
บ่เอาครับ เบิ่ง
คือแม่ให้สามถุง 50
บ่ครับ พอแล้วครับ เบิ่งซื่อดอก มันหัวใหญ่ดีว่าซั่น
หัวใหญ่
หัวใหญ่ หัวใหญ่ หัวใหญ่
อย่าลืมเด้อเด้อ
บ่ลืมหรอกครับ โอ้ย บักดิบใหม่แล้วกล้วยแล้ว กล้วยแล้วขายจะได้กล้วยนั่น
กล้วยหวีละ 20 จ้า
กล้วยหวีละ 20 โอ้
เราลืมแล้วก็แล้ว จะได้คันลืม
หวีละ 20 แล้ววะ
เราก็ยังบ่ลืม
ฮะ ไม้แขวนผ้า ของเล่น กล้วย โอ้ กล้วยเราตรงๆ เนาะ มีแต่หน่วยกลมๆ ขายจังได๋ล่ะหั่น
35
35 หวีละ 35 บาท
สามอัน 100
โอ้ย มันแก้ว มันแก้ว มันหวาน กะปูกลอย ข้าวโพดต้ม มัน
ยังมีดินอยู่เลยล่ะ อยู่กับจ้าง
โอ้ย อีหยังล่ะ อีหยังนี่
ขั่วไก่
ขั่วไก่
พริกข้าวคั่วค่ะ
ขั่วไก่ ไก่หยัง ไก่บ้าน
ไก่ตลาด
ไก่ตลาด ไก่ตลาด ขั่วไก่ เราเฮ็ดสำเร็จมาแล้ว
ปลูกใหม่
เราทำสำเร็จมาแล้ว
ปูนา
กะปูบักหอย หอยหอมก็มี มีหอยหอม พู้น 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 ทางพู้น น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ เสื้อผ้าอาภรณ์
ไก่บ้านเฮาแซ่บเด้อ แหล่กะแหล่แซ่บเด้อ
แหล่แซ่บแล้ววะ เออ ปิ้งไก่ ปิ้งเท่าไหร่
ปิ้ง 30
ปิ้งละ 30
แซ่บ เพราะปิ้งไก่บ้านเฮาใส่ขิง ใส่กระเทียม
เอาบ่ก็น่า
จ้า
ขนาดว่าแซ่บ
แซ่บ
ปิ้งไก่บ้านเฮาแล้วว่าแหล่ก็แซ่บแล้วว่า
แหล่กะแหล่แซ่บ
แหล่แหล่แซ่บ เอ้า เฮ็ดจังได๋ล่ะ
แหล่กะแหล่แซ่บ
แหล่กะแหล่แซ่บ
ซิมเบิ่งตั๋ว
ซิมก็บ่ว่าหยังดอก ของกินต้องซิมเบิ่งจังจัก
ซิมโลด ซื้อนำลาวอยู่เรื่อยอยู่ แซ่บอยู่ ลาวเฮ็ดแซ่บอยู่
จ้า ขอบคุณค่ะ
อันนั้น 20 คือเก่าเนาะ 20 คือเก่า 20 คือเก่า ตอนนั้น 50 เอา
20 คือเก่า
20 คือเก่า ราคาละ ยังขายราคาเก่า ราคาเดิม เอา เป็นปูเป็นปลาเป็นผักย่างอ่างหญ้าคือเก่าคือเดิมแล้วครับ
นี่ละแม่
ทางนี้มีหอนหน่อเนาะ
ครับ เทิงหน่อเทิงหน่วย
เทิงหน่อเทิงหน่วยเรา
หน่อได้กินหน่วย
แม่นอยู่
ปลูกหน่อกินหน่วยไล่ไป
คันถ้าปลูกหน่อได้กินหน่วยแน่นอน
นี่ 30 บาทเท่านั้นนี่มากินนี่ ตัวนี้ 30 บาท หวีใหญ่เนี่ยมาเอา
เรามีมาขายเด้อครับ เป็นหน่อ
นี่เลย มันสีบ่งาม กล้วยฝนทำข่อยคุ้มบ่ได้ มันก็เลยออกสีบ่งาม
หน่อนี่สายพันธุ์ใด สายพันธุ์นี่บ่
สายพันธุ์หอมทองครับ
หอมทอง หมอนทอง หอมทอง เออ บ่แม่นทุเรียน <laughs> กล้วยหอมทอง เออ
กล้วยหอม
หอม มันจะมีหอมทอง หอมเขียวนำเนาะ
หอมเขียวมีครับ หอมเขียวนั่นชอบหวีเขี้ยใหญ่ แต่มันเวลามันสุกแล้วมัน
เอามาเปียก กินบ่ได้ดอก
มันกรอบ เปลือกมันอ่อน หลายเปาะ
หักบับ
หักคอโลด แต่มันก็หวานคือกันนี่ หวานดีคือกัน
หวานดี
มันคนละรสชาติเด้อของ
นี่ครับ
กล้วยหอมเนี่ย
แต่ละแม่ค้าเราไปทางใดล่ะ บอกเราเด้อ บอกเราเด้อ
ขอบคุณหลายๆ หัวหน้า
ครับ
ครับ
โอ้ บ่ได้ มื้อยามมื้อเช้า ข้าแต่ไปหันไปนี่ บ่ได้มาแต่เช้า
ครับ ครับ
ข้าวปุ้นน้ำยา ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาเรา นี่ครับ ขนมจีนน้ำยา เราก็พอได้ขายอยู่เด้อครับ โอ้ กระเทียม กระเทียมพริก เอาใส่มือนะครับ